โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นPaineป่านะครับโอ้โหคือช่วงนี้วอลขาดนี่โอ้โหเล่นยากมากคือแบบหยิบแทงมาโรมมันทั้งหมดเลยไม่ใช่ดิหยิบหยิบพวกแทงมาออฟกันเต็มเต็มไปหมดเลย โอ้โหโอเคเดี๋ยวผมจะเริ่ม ฟาร์มก่อนเลยเดี๋ยวผมก็ก็จะรีบไปเติมนะไปเติมเลนบนก่อนอืม เอาฟ้านี่สำคัญ กูดาวได้ได้แบบไวๆนะ โอเค ทีนี้ อืม บนฮายาโฮโอเค มาแล้วจ้าเอ้ยหมึก โอเค ดักพุ่มเลยนะ มาแล้ว โดนเอ้าเอ้าเอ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 าเข้ามาอย่างนี้เข้ามาอย่างนี้โดนอืออือโดนหนึ่งดอกครับเดินโดนหนึ่งดอกโดนหนึ่งดอกยังไง ไงล่ะหลับปุ๋ยเลยหลับปุ๋ยเลย ต่อเปล่า ต่อเปล่าวะเอาคองเหรอโอเค เออฟาดฟาดโอ้โหอืม อืม เป็นร่างไหวปะวะ อืม ฝั่งกองอ้าว โอ้โห ไหวเปล่าวะ เอาอืมโอ๊ยอะไรวะเอ้า อืม อืมเอ้าเอ้าเอ้ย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 เอ้า โอ้โห ตายโง่เลยช็อต ช็อตนี้โอ้โหคือตายโง่มากไม่น่าเลย Paine โอ้โห ต้นเกมก็แบบเออเบาๆหน่อย late game นี่คือแรงแน่ มีจับเปล่าวะเอ้ยมีจับด้วยเอ้ยจับดูดิจับสวยๆดิ จับสวยๆเอ้ย จับดีจับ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  จับเออนั่นแหละไปเร็ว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 อืมอืมเอออย่าลัดนะโอ้คิวแรกคิวแรกไม่ได้ลัดด้วยเป็นไงไปแล้ว อ่ะ ดันป้อมดิเพื่อนโอเมน ไม่ดันด้วยวะกลับนี่ว่ะ โอ้ฟันอืม เล่นบนก่อนดิ เดี๋ยวรีบเติมก่อน อันติเลยอันติเลยเออ ได้แบบว่าเล่นบนอืม ฟาร์มก่อนนะฟาร์มก่อน ต้องใช้ของอุ๊ย เอาเรื่องเกินเอาเรื่องเกิน ฟาร์มสองเลนมา อ่าโดนแน่อายาอยู่อยู่อยู่นั่นน่ะโดน โดน มันเห็นเปล่าวะ มันเห็นเปล่าวะ เฮ้ย อุ้ยไม่ได้ฟันโอ้โห โอ้โห ไม่ได้ฟันเลยโอ้โหตายก่อนเสียดายอ่ะไม่ได้ฟันเลย ขอฟันคีแพ้นะอื้ออ่ะ เอาอะไม่ไหวนะ มันอยู่ลึกกันนะไม่ไหว วันเดอร์ดีกว่า เกี่ยวโดราป่ะ อืออืออือยาโอ้ โซโล่ยังไงไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย อืมฟาร์มต่อดีกว่า ฟาร์มเอาของนะ โอเค บนล่างไหวป่ะวะ ดันป้อมเนี่ย ไหวมั้ง โอเมนดันแรงอยู่แล้ว เล่นบนก็ ก็น่าจะไหวนะ เฮ้ยไหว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  เพราะว่านี่นะเมดมันอะ อยู่ล่างนะเพราะว่าบนอะมี มีสี่คนอยู่อยู่แล้วรวมผมเลยนะมีสี่คน ไหวอยู่แล้ว ลังมา พยาเจ็บหนัก ไม่กล้าเข้าอ่ะ เอ๊ะมันเห็นป่าวะ เออนี่ไงมันเช็คมานะเออ เมดอยู่กลาง กีฬาอยู่อยู่บน มีจับนะมีจับ อะไรมีจับอะไรมีจับมา มาแล้วสวยๆอายาเตะเอออืมเอาต่อเปล่าเอาต่อเปล่าอืมอืม อืมต่อเปล่า double kill double kill อุ้ยอุ้ยพิษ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  อืม มังกรต่อนะมังกรต่ออืมอืม อืม มีฮิวไหม อืมไม่เอาอะตันทีตันทีตันที ตันหน่อยตันสวยๆตันสวยๆเอาแล้วเออโอ้ย โอ้โห โอ้โหเซ็งเลย เฮ้ยไปแล้วจ้า วันทู เอาของว่ะ เอาของเลยดีกว่าเอาของเลยดีกว่า มันเกิดแล้ว เอาของดีกว่าเฮ้ย ว่าตายนี่ไงล่ะ <laughs> ว่าแล้ว เราขอฟาร์มต่อดีกว่าขอฟาร์มนะขอฟาร์มนะ โอเคป้อมแตกแล้ว สวย โอเคขอฟาร์มยาวๆเลยนะโอเคนะ มาแล้วจ้าล่องลอยถอดจิต อืมอืม อืม เมดหายว่ะอุ๊ยผมฟันข้างนี่ฟันข้ามโอ้โห อืม แขนสั้นนะ Paine อ่ะ Paine นี่แขนสั้นนะอืม อืม อืม เลนบนเอาไง เลนล่างนี่เกิดนะวันเดอร์เกิดนี่ไง รอนี่ก่อนเลยโอเมนก่อนเลยรอ จับงามๆนะเพื่อนจับจับงามๆนะ โอเค จับจับจับรอจับอย่างเดียวเลยเนี่ยจับดิเออ อืม ป้อมยิงฟรีเลยอุ๊ย ป้อมเบาเบามากๆเลยป้อมเออเออ อุ๊ยไหลยาวเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยไหลยาวนะไหลยาวนะไหลยาวนะเอาต่อเลยเพื่อนไม่ต้องกลัวเลยไหลยาวเลย ยังไงก็คุ้ม ไหลยาวเลย อืม <coughs> โอเคได้ได้นี่นะสองป้อม ทีมเรานี่ จับก่อนเอ้ยอยู่ตรงนี้ อุ๊ยอืมอืมอุ้ยแรงว่ะเออโอเมนได้ด้วยโอ้โห โอเคขอฟาร์มต่อเลยแล้วกัน เอาคอม ไม่ไหวนะเลือด <laughs> เลือดน้อยด้วย ขอดูดเลือดคลิปก่อนอืม ดูดเลือดคลิปก่อนแล้วกัน มา อืมอืม อันติเลยนะ เออ จะไปปล่อยตรงไหนดีวะ เอากลางดีกว่านะ ขอฟาร์มก่อนแล้วกันฟาร์มเอานี่นะเอาเลือด ต้องฮิวเลือดนะโอเค เอ๊ะมังกรเหรอวะ มีจับไหม เออมีจับด้วยจับทีจับที รอจับเลยเนี่ย จับทีเพื่อน โอ้ช่างมาแล้วอืมอืมอุ้ยจับตันอุ้ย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 อ่ะเฮ้ยเฮ้ยมาอุ้ย อ๋อ มาตรงนี้ทำไมวะเฮ้ย อะไรวะตายแบบงงๆเลย โอ้ เมื่อกี้คือถ้าโอเมนมันจับนะก็คือแบบเออได้ได้แล้วนะแต่คือเหมือนเหมือนว่ามันเก็บไว้นะเนี่ยคือแบบโอ้โหตายปุ๊บเกิดใหม่ มันยังไม่จับเลย จะดองจะดองไว้ทำมะเขืออะไรวะ <laughs> เอาเอาวะเอาวะแป๊บนึงรอก่อนนะเพื่อน รอจังหวะอยู่ อุ๊ย ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า โอเมนจับจับขอร้องคราวนี้จับนะจับวันเดอร์นะขอร้อง ขอร้องจับทีขอร้อง ขอร้องจับ โอ้โหไม่จับด้วย เอ้ย เอาป้อมไปเหรอวะเฮ้ยหายาหายาอืมอืม double kill double kill เอาก็เอาก็ triple kill เปล่าโอ้โหไม่ได้วะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอาหมึกก็ได้ triple kill ขอเถอะขอ จะโดนลัดอย่างนี้ไม่ได้นะ เทพเจ้าแห่งการโดนลาสเอออ้าวเฮ้ย โอ้โห โอ้โห เทพเจ้าแห่งแห่งการโดนลาสครับท่านผู้ชม โอ้โห เออ เอาเปล่ากีฬาเอาเปล่าเอาเปล่าขาบอไหมขาบอไหม ขาบอไหมขาบอไหมเอ้ยอ้าว โอ้โห ก็ต้องปิดครั้งกับคำว่า victory โอ้โห คำนี้คือแบบชินหูมากเลย อืมได้ที่สี่ชนะหกครั้งติดโอ้โหสิบสองดาวแล้ว โอ้โอเคครับก็ต้องขอ กราบลาในเพียงเท่านี้นะครับถ้ามีคลิปไหนครับผมอยากทำอะไรผมก็เออจะทำให้นะครับอย่างเช่นคลิปไฮไลท์อะไรอย่างนี้ผมก็จะรีบตัดต่อให้ตอนนี้ก็เออตัดต่อยังยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะก็อ่ะ ก็เรียนก็พยายามศึกษาเรื่องการตัดตัดต่ออะไรอยู่ โอเคครับก็ต้องฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe กันด้วยนะครับ โอเคครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ